สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับสาลี่อีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยอ่าหลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละว่าตอนนี้สาลี่อยู่ที่ไอร์แลนด์เนอะมาเยี่ยมพ่อแม่ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่อย่างที่บอกก็หลายๆคนคงจะมีการแลกของขวัญกันให้ของขวัญกันใช่ไหมคะสาลี่มาทำวิดีโอแกะกล่องของขวัญค่ะ ซึ่งเป็นของขวัญจากน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ ก็คือน้องโบนั่นเองเดี๋ยวสาลี่ลิงก์ช่องของน้องโบไว้ให้เพื่อนๆจะได้ไปแวะดูกันนะคะสาลี่รู้จักน้องโบตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ทำวิดีโอออกมาเลยนะคะ แล้วน้องเป็นคนที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายมากๆนะคะ ก็คือไม่รู้สิสาลี่คุยกับคนหลายๆคนนะตั้งแต่ทำ YouTube มาแต่ว่าโบคือคนที่แบบไม่เคยเปลี่ยนอะสาลี่รู้จักโบแบบไหนโบก็ยังเป็นคนที่น่ารักแบบนั้นเสมอๆนะคะ แล้วก็ สาลี่รู้สึกอยากจะทำวิดีโอแลกของขวัญกันนะคะ แล้วก็คนแรกที่นึกถึงว่าอยากจะทำด้วยนั่นก็คือน้องโบนั่นเองนะ โอเค ใครอยากรู้ว่าสาลี่ส่งอะไรไปเป็นของขวัญให้น้องโบในช่วงปีใหม่นะคะ ก็ลองไปเช็คกันได้ที่ช่องของน้องโบ แต่ว่ากล่องของน้องโบเนี่ยมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงสดๆร้อนๆเลย ก็เดี๋ยวสาลี่จะมาแกะให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นอะไรเนาะ เราไม่ได้แลกเครื่องสำอางกัน เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยคือทำวิดีโอที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางมาค่อนข้างนานหลายปีแล้วแต่ละคนก็มีของที่ตัวเองชอบ มีของแบบไม้ตายเด็ดๆของตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยแบบว่าโอเค เปลี่ยนโจทย์ละกัน เปลี่ยนเป็นซื้อของขวัญอย่างอื่นให้กัน เพราะคิดว่าอาจจะเป็นอะไรที่น่าสนุกดี ซื้อของอย่างอื่นมาเซอร์ไพรส์มันน่าจะสนุกดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้เนี่ยน้องโบจะส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ น้องโบอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะสาลี่ลืมบอกนะคะ ใครคนดูของสาลี่ใครที่อยู่เยอรมันเหมือนกัน ไปติดตามน้องโบเลย เพราะว่าของบางอย่างที่โบซื้อก็เป็นของที่มีขายที่เยอรมันนะคะ แล้วก็โบมาเมืองไทยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันแหละ ก็จะมีของที่หาซื้อได้ที่เมืองไทยเนี่ยมาโชว์อยู่ในเทปวิดีโอของน้องอยู่เรื่อยๆนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น คือตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่าเนอะ เพราะว่าเรารู้สึกแบบนึกปุบปับอยากจะทำก็ทำกันเลยนะ ไม่ได้วางแผนกันไกลอะไรขนาดนั้น แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่สาลี่จะอยู่ที่ไอร์แลนด์ พรุ่งนี้สาลี่จะขึ้นเครื่องกลับแล้ว วันนี้สาลี่ก็เตรียมจะแพ็คของแล้วก็ ทำวิดีโอที่มันค้างๆที่ควรจะทำนะคะ ก็ทำวิดีโอไปเรียบร้อยสองสามอันนะ โอเค เฮ้ย ทำไมมีสองชิ้น <laughs> เราตกลงกันไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ยูโรประมาณนั้นนะคะ ราคาค่างวดของของขวัญที่เราจะส่งกัน แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดน่ารักน่ารักจากน้องโบ สวัสดีปีใหม่ พี่สาลี่สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้พี่สาวของโบมีความสุขมากๆ คิดหวังตั้งใจจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จน้องสาวคนนี้จะเป็นกำลังใจให้พี่เสมอนะคะ แล้วก็ปีนี้ เป็นปีพิเศษสำหรับโบมากเลยที่ได้แลกเปลี่ยนกล่องของขวัญกับพี่สาลี่เออเป็นปีที่พิเศษกับพี่สาลี่เหมือนกันเพราะว่าปีก่อนปีที่แล้วสาลี่ไม่ได้ทำเนอะแล้วก็ อย่างที่บอกอะถ้าเกิดว่าสาลี่นึกอยากจะทำอะไรแบบนี้ก็คืออยากจะทำกับน้องที่ที่เรารักแล้วก็เราสนิทนะคะหวังว่าจะชอบสิ่งของที่อยู่ในนี้นะคะ พี่ก็หวังว่าโบจะชอบสิ่งของที่พี่ส่งให้เหมือนกันนะโบซึ้งใจที่พี่คิดถึงกันเสมอไม่เคยลืมน้องคนนี้ถึงเราจะอยู่ไกลกันแต่ก็ยังส่งความรู้สึกดีๆถึงกันตลอดโอ้ยพี่สาลี่ไม่พี่สาลี่เขียนการ์ดให้น้องโบเหมือนกันแต่ว่า น้องโบเขียนมาซึ้งอ่ะเออรักน้องเหมือนกันนะคะแล้วก็รักพี่สาวคนนี้จากโบตันโอเคอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจน้องนะเพราะสาลี่รู้สึกว่าน้องเนี่ยควรจะมี subscriber มากกว่านี้มากกว่าที่น้องมีอยู่นะคะก็ลองดูแล้วกัน นะน้องเชื่อใจได้เชื่อใจน้องได้โอ้ยห่อมาน่ารักมากเลยอะกระดาษแบบว่าโอ้ย น้องโบตั้งใจห่อมากเลยอะกระดาษเป็นกระดาษแบบนูนๆแล้วก็แบบมีโบน่ารักมากเลย มีอยู่สองอันในนี้นะ โอเคมีโบมีมาแอบถามด้วยนะช่วงนี้พี่สาลี่อินกับอะไรพี่สาลี่บอกทายมาสิว่าพี่สาลี่อินกับอะไรเดี๋ยวพี่ก็จะทายเหมือนกันจริงๆแล้วของที่สาลี่ส่งให้โบเป็นของที่สาลี่อินแล้วรู้สึกว่าชอบตอนที่ไปเลือกให้โบนะยังบอกกับชาวเลยว่าคือให้ชาวช่วยเลือกแล้วก็บอกว่า เนี่ยอยากได้อยากได้อยากแบบคืออยากซื้อให้โบแล้วก็อยากได้เหมือนกันคือจะได้ใช้เหมือนกันแล้วจะได้เป็นแฝดกัน ลองดูลองดูใครอยากรู้ว่าสาลี่ไปซื้ออะไรให้โบก็ ลองไปเช็คกันได้นะคะ เป็นสีขาวๆ polka dot แบบนี้ for idea thoughts and note sticker note <laughs> น้องให้ sticker note มา เอาไว้ไปทำเอ่อเขาเรียกอะไรเอาไว้ไปทำในไดอารี่ใช่ไหมเอาไว้ไปติดในไดอารี่ใช่ปะอ๋อข้างในเป็นแบบนี้นี่นี่นี่เป็นโน้ตค่ะเฮ้ย นี่คงหนักมากเลยนะเนี่ยเพราะว่ากระดาษเป็นปึ้งเลยอะไม่รู้เสียค่าส่งไว้เท่าไหร่แล้วก็จะเป็นโน้ต post it น่ารักน่ารักแบบนี้เอาไว้ไปแปะโอ้ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวพี่สาลีจะเอาอันนี้ไปตั้งเอาไว้ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะทำงานของพี่สาลีเวลามีอะไรจะได้โน้ตเอาไว้เพราะสาลีชอบ ชอบใช้โน้ตแบบนี้แล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นโน้ตน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะจะยิ่งชอบมากเลยนะคะโอ้ยขอบคุณมากเลยอีกอันนึงมาดูอันนี้กัน อันนี้เป็น ถุงลายคริสต์มาสนะคะ accessory เหรออ๋อไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง <laughs> โอ้โหเป็นสร้อยสร้อยแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ statement statement necklace นะคะก็เป็นสีแบบ สวยๆดี เอออีกอันหนึ่งมีอะไรอีกมีหลายอันมากเลยในนี้โอเค มีสร้อยมุก เมื่อกี้เป็น statement แล้วใช่ไหมอันนี้เป็นสร้อยมุก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารัก แล้วก็มีแบบข้อมืออ๋อเนี่ยร้าน ร้านนี้ที่เมืองไทยก็มีนะคะ อยู่ที่อยู่ที่สยาม เอออยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ร้านนี้ โอเค เป็นข้อมือน่ารักมากเลยอ่ะ มีทั้งหัวใจ มีทั้งไข่มุก แล้วก็มีคำว่า love มีบาร์แบบนี้ยาวๆอ๋อแล้วก็มีอันนี้อีก accessory เป็นข้อมือแบบนี้ ข้อมือคล้ายๆเป็นข้อมือคริสตัลแบบนี้ นี่ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้เป็นหนังหูน่ารักมากเลยค่ะ เป็นหนังหูสไตล์ที่สาลี่ชอบด้วย ที่เขาฮิตกันไปเมื่อช่วงปีที่แล้ว นี่น่ารักมากเลย ได้ accessory มาใส่เวลาอัดวิดีโอ <laughs> สาลี่ปกติสาลี่ก็จะแบบใส่ accessory น้อยๆเนอะในชีวิตประจำวัน แต่บางทีก็แบบนึกสนุกอยากใส่อะไรแบบเนี้ย statement necklace มาถ่ายวิดีโอบ้าง หรือว่าไปงานไปกินข้าวกับเพื่อน โอเค จะได้เอาพวกนี้ไปใส่แล้วก็ทุกครั้งที่ใส่จะได้นึกถึงโบด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะน้องโบที่ทำวิดีโอสนุกๆแบบนี้กับพี่สาลี่ แล้วก็ขอบคุณในความน่ารักของหนูตลอดที่แบบเสมอเสมอต้นเสมอปลายกับพี่สาลี่ตลอดเลยนะคะ ก็ใครชอบสาลี่สไตล์ของวิดีโอสาลี่ก็น่ะคิดว่าน่าจะชอบสไตล์ของน้องโบเหมือนกัน อย่าลืมแวะไปเชียร์ไปให้กำลังใจน้องนะคะ วันนี้สาลี่มีแค่นี้เดี๋ยวจะไปเล่นกับ accessory พวกนี้จะไปลองเอาไป match กับ outfit ต่างๆดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามชมกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าวันนี้สาลี่ไปแล้ว บ๊ายบาย